สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ ก็วันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่าแม่ตื่นมาตั้งแต่เช้าประมาณ7 โมงกว่าๆอะไรเงี้ย อาบน้ำแต่งหน้าทำผมแต่งตัวทุกอย่างเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงเกือบครึ่ง เดี๋ยวเหมียวจะออกไปที่คลินิกชื่อ Viva Clinic ที่วงเวียนใหญ่ ไปพบคุณหมอเพราะว่าเหมียวรู้สึกว่าแบบเหมียวอยากลดต้นแขนอะอยากลดแขนอะไรเงี้ยอยากให้แขนมันเล็กลง เพราะว่าแบบรู้สึกใส่เสื้อผ้าแล้วเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้าง แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยว่าจะไปโคเรียนทาวไปหาอะไรกินกัน อาจจะเป็นบุฟเฟ่เกาหลีอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไปรับเพื่อนด้วย เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไป เอาละค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Viva Clinic แล้วนะคะ เดินทางก็ไม่ยากเลย ถ้าใครมารถไฟฟ้าเนี่ย อยู่ติดกับ BTS วงเวียนใหญ่เลย ลงทางออกหนึ่ง ลงมาเสร็จปุ๊บตึ้ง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 ถึงคลินิกเลย ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในคลินิกเป็นยังไงบ้าง นี่เราก็ถึงใน Viva Clinic แล้วนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆร้าน เมื่อกี้ก็ปรึกษากับพี่พนักงานที่ชื่อพี่แอนไปแล้วนะคะ พี่เขาก็แนะนำว่าวันนี้แบบถ้าสมมติเรามีปัญหาเรื่องแขนอย่างเงี้ยอยากจะให้แขนมันกระชับ ก็ให้อาจจะลองคุยกับคุณหมอทำเป็นตัว EMT ดู ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพบคุณหมอก่อนว่ายังไงบ้าง
คุณหมอแป๊กนะคะก็อธิบายว่าตัว EMT Body Sculpt เนี่ยจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมัน แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญ 30 นาทีเท่ากับการซิทอัพ 20,000 ครั้ง ช่วยแก้ปัญหาไขมันสะสม แล้วก็ช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราดีขึ้น มี 2 สาขาค่ะ สาขาปิ่นเกล้าแล้วก็ BTS วงเวียนใหญ่ที่เหมียวมาวันนี้ค่ะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ ที่เห็นรอยแดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะแค่รอยรัดของเครื่องแต่ถามว่าเจ็บไหมคือมันไม่เจ็บเลยนี่ตอนทำอ่ะมันมีระดับตั้งแต่0ถึง100เหมียวอ่ะทนได้จนถึงระดับ100สุดแล้วก็ให้คุณหมอปรับความถี่จนถึงแบบระดับถี่สุดเลยไม่มีปัญหาจากที่มันเคยย้อยๆแบบว่าย้อยกว่าเดิมอ่ะแต่ตอนเนี้ยคือมันกระชับเข้าไปนิดนึง เราเสร็จจาก Viva Clinic แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปที่ Korean Town ต่อกันเดี๋ยวเราไปกินร้าน ปิ้งย่างเกาหลีกัน299 บาทชื่อร้าน VIKING ไปดูกัน ถึงโคเรียนทาวน์แล้วนะคะ ที่โคเรียนทาวน์มีที่จอดรถนะคะถ้าเข้ามาคือเข้าซอยสุขุมวิท12แล้วก็ที่จอดรถจะอยู่ชั้นใต้ดิน แต่ตรงเนี้ยก็จะมีร้าน ขายของเกาหลีเต็มไปหมดเลย ร้านอาหารแต่ร้านอาหารเราอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไปดูกัน หิวแล้ว ตอนนี้ทานเสร็จกันแล้วนะคะทุกคน อิ่มจัง ตอนนี้เมย์อยู่ที่มินิมาร์ทเกาหลี มีรามยอนหลายอันที่เมย์อยากซื้อกลับบ้านมากเลยอะ มาต่อกันร้านที่2นะคะ เป็นร้านบิงซู ชั้น3มีคนนั่งชั้น2ดีกว่า นี่นะคะ เมื่อกี้ที่สั่งไปเขาก็จะให้ไอ้นี่มา เดี๋ยวมันจะลองติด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 แล้วเราค่อยไปเอาที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ร้านเมื่อกี้ที่เราไปมา เราได้ขนมมาอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นยังไง เป็นอันนี้ ได้ไหม แกะเลย หอม เหมือนกินชานมไข่มุกแล้วข้างในมีอัลมอนด์อะ35 บาท อร่อยค่ะ ทุกคนบิงซูมาแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้ธุระของเมียวันนี้หมดแล้วไงวันนี้ไม่ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย